แบบมินิมอล แต่ว่าเขาอยู่
โอ้ยนี่แหละนี่แหละ
แต่ว่า เห็นแบบว่า
หนึ่งสองสาม หนึ่ง โอ้ไกลนะ เออนี่หนึ่งสอง
ใครเอาหนาเอาหนาเขาอีกเอาหนาเขาอีก
หนึ่งสอง
เออเอาเขาใกล้ๆเออหันหน้าไปใกล้ๆเออเท่าไหร่
เอ็นตูดนิดหนึ่งค่ะ
เออแอคตูดนิดนึงเออเออเอออุ้ย นี่แหละนี่แหละนี่แหละสิ่งที่สังคมต้องการ
นี่แหละนี่แหละ
วัว
เอามือขึ้นบ้างขาเนี่ย
มานั่งตายหน่อยแล้ว
เดี๋ยวลองเพลงบ้านนอกกัน
โอเคแท้แท้
หนึ่งสอง หนึ่ง
หอมไอหอมเลย
กัดหูกัดหู
กัน
หนึ่งสอง
ได้ว่า
เอาความจริงมาเบาเลย
ทะเลาะกันเวลาใดก็
บาสเซ็กซี่มาก
เสียงใคร เสียงที่ไหน ไม่
เสียงมหาอำนาจ
ทะเลาะกันตอนไหน
เออ
หลังจากนั้นก็มันขึ้นเรื่อยๆตามคิว เอาจริงๆมันอาจเป็นสูตรลับของผมหรือเปล่าไม่รู้นะลองใช้ดู ยังมือเศร้าพิษกันยังมือแรกนี่นั่งกันก็ยังเลย
แม่งความจริงยุติ เอาผู้ชายสั่นมาที่นี่บอก
แหม อย่าไปคิดอะไรมากผมเป็นคนรักเมียคนติดเมีย
นั่งกันบ่ยัง
เออก็คือเจ้าแม่นบ่
ไปดีกว่า
แม่นบ่ เจ้าจะอยู่กับผัวนี่เจ้าดีใจบ่
ว่า
เดี๋ยวว่า
ไปพักกลางหาว7 มื้อเนาะวันนี้เนาะ
นะครับวันนี้แบบสบายสบายตามสไตล์
ปีใหม่สิได้กลับมา
ร้อย
ก็เลยเป็นก้อน
นะฮะหนึ่งปีเราจะมีหนึ่ง
เบิ่งเอากันเด้อป้า
โอ้ยไม่อยากเมา
มันมี
เพื่อนนี่เห็นบ่เห็นบ่ในกลุ่มแต่เห็นบ่บ่อยากเมาเลย
แต่วันนี้เวที
คอยบ่นอนเลยช่วง
พักกันเหลียวบ่หนากันจ้ากับพวกธนเดชนะ
ผมมีไปนอนเลยหมอลำ
ธนเดชว่าแม่ไอ้เป็นอย่างมือนี้บ่ได้ว่ามันพา
พบกับศิลปินที่เรารอบได้ครับเสียงปรบมือ
นี่โดนก่อนเพื่อน ก่อนแค่